ครับ สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกเช่นเดิมนะครับ กับคนรักอิสระ ช่องเล็กๆของคนที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมู ตามสัญญาครับ วันนี้คนรักอิสระก็จะมาชี้แจงเกี่ยวกับการเลี้ยงหมูขุนหมู ว่าเราใช้ต้นทุนจริงๆ ณ ปัจจุบันนี้ประมาณเท่าไหร่ กับค่าอาหาร กับค่าต้นทุนค่าอาหาร จะมีกำไรมากน้อยเพียงใด แล้วเราจะมีวิธีลดต้นทุนค่าอาหารได้อย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับท่านนะครับ เมื่อฟังจบแล้วก็นำไปพินิจพิจารณาว่าจะลดสัดส่วนลงประมาณเท่าใด ซึ่งการที่หมูเราจะเจริญเติบโตก็ต้องอยู่ที่ช่วงอายุ ช่วงน้ำหนัก ว่าควรจะให้อาหารประเภทไหน โปรตีนเท่าไหร่ ผมก็เคยได้ทำคลิปมาก่อนแล้วล่ะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็ลองลองไปค้นดูใน เพลย์ลิสต์นะครับ เกี่ยวกับการให้อาหารหมู ก็มันเป็นปัจจัยปัจจัยหนึ่งนะครับ ในการลดต้นทุนที่จะทำให้เรามีกำไร เพราะว่าช่วงนี้ราคาหมูก็ยังทรงตัว กระเถิบขึ้นนิดๆหน่อยๆ ในขณะที่ต้นทุนด้านราคาอาหารก็แพงขึ้นเรื่อยๆ เป็นบางที่บางแหล่งก็ซื้อได้ถูก บางแหล่งก็ซื้อได้แพง แต่ราคาก็ขึ้นอยู่กับภาคขึ้นอยู่กับเขตพื้นที่นั่นแหละครับ ว่าผู้รับซื้อจะซื้อเท่าไหร่ ส่วนราคาประกาศนั้น ก็เป็นแค่เพียงราคาที่ประกาศไว้สำหรับสมาคมประกาศไว้ให้เราดูความเคลื่อนไหวของราคาหมู เพื่อที่จะคาดการณ์ได้ถูก ในการที่จะเลี้ยงจะขุนในการที่จะลงทุนแต่ราคาซื้อจริงๆนั้นน้อยคนนักครับที่จะได้ราคาตามที่ประกาศเต็มๆ แม้แต่ตัวผมเอง แต่ก็มีบางช่วงที่ได้เกินราคาประกาศ ก็คือช่วงที่หมูขาดตลาดจริงๆ อันนั้นก็จะได้ราคาเกินประกาศอยู่นิดๆหน่อยๆ พร้อมกับการบริการนำส่งถึงโรงเชือดโรงชำแหละเลย แต่สภาวะปัจจุบันนี้ก็คงจะ ไม่ได้เต็มตามที่ราคาประกาศหรอกครับถ้าใครได้เต็มก็รีบขายเลยนะครับอย่าไปมัวรีรอ เพราะว่าการเลี้ยงหมู ถ้าเราเลี้ยงเป็นนาน โดยเฉพาะหมูถ้ามันได้อายุครบสี่เดือนที่เราขุนหรือว่าอายุตั้งแต่แรกคลอดได้ห้าเดือน ห้าเดือนกว่าๆนี่เขาจะกินอาหารเก่งมาก แต่การเจริญเติบโตการแลกเนื้อ จะ drop ลง กินเก่งแต่หนักไม่ค่อยเพิ่มนะครับ น้ำหนักจะเพิ่มน้อยการเจริญเติบโตจะน้อยเพราะว่าเขาชะลอตัวแล้ว เข้าสู่โหมดการสะสมไขมันแล้ว นี่ก็คือปัญหาปัญหาหนึ่งที่เรายังไม่เข้าใจ ซึ่งหลายๆท่านนะครับ สำหรับหมูชุดนี้ผมก็เคยทำคลิปมาหลายคลิปแล้ว เผอิญว่าพอดีผมก็ชะลอจับไปหน่อย ก็สืบเนื่องว่า ช่วงที่ผ่านๆมาราคาหมูก็ตกต่ำ แล้วก็หมูก็ยังเยอะอยู่ รอคิว ก็ชะลอไปเรื่อย นะครับ ชะลอมาถึงสี่เดือน หย่านมปุ๊บผมขุนมาได้สี่เดือนปกติสี่เดือนผมจะจับเลยไม่เกินวันสองวัน ทีนี้คิวมันเยอะ ผมก็รอมาเรื่อยๆ ก็ปาเข้าไปสองอาทิตย์กว่าครับกว่าจะได้จับก็รวมแล้วก็ สี่เดือนกับ สิบห้าวัน นะครับเกือบห้าเดือน แล้วช่วงหลังก็ให้อาหารชะลอ สภาพก็จะเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับหมูก็จะ โตเท่าที่เห็น เพราะว่าแทนที่เราจะอัดน้ำอัดอาหาร เพิ่มปริมาณอาหาร เราก็มาชะลอ คือถ้าอัดจริงๆก็คงจะประมาณสิบกว่าสอบนั่นแหละครับ แต่ผมคิดแล้วว่ามันไม่น่าจะคุ้ม เอาเงินไปหมุนอย่างอื่นดีกว่าเพราะว่าหมูก็ออกมาแต่ละรุ่นก็ออกมา ทุกเดือนทุกเดือนนะครับ นี่ก็คือปัญหาของการเลี้ยงหมูชนิดหนึ่ง ถ้าบางท่านซื้อลูกหมูมานี่ก็ถึงกับช่วงนี้ก็ต้องลำบากหน่อยแหละครับ ถ้าเป็นลูกหมูของเราเองเราก็จะลดภาระการซื้อลูกหมูลงบ้างแล้วก็ไป ถัวเฉลี่ยเอากับแม่พันธุ์ว่าปีหนึ่งเราบำรุงรักษาไปเท่าไหร่ก็จะตกอยู่ที่หมื่นกว่าๆนะครับ ต่อตัว แล้วก็มาหารลูกเอา ก็จะได้ลูกอยู่สองชุด โดยประมาณสองชุดครึ่ง ถ้าชุดละสิบตัวก็ตกปีละยี่สิบตัว ครับแต่อย่างน้อยก็ สิบห้าตัวก็คุ้มทุนแล้วครับ แต่มันก็เป็นไปไม่ได้หรอกครับที่จะได้สิบห้าตัวถ้าไม่โชคร้ายจริงๆ เพราะแต่ละชุดแต่ละชุดมันก็ออกมาอยู่ สิบสาม สิบสี่ เป็นอย่างน้อย คือหมูชุดนี้มีทั้งหมด สิบสอง ตัวนะครับ แต่ผมจะขายไปแค่ สิบเอ็ด ตัว และอีกตัวหนึ่งก็ เก็บไว้เป็น แม่พันธุ์ทดแทน ก็คัดเอาเป็นแม่พันธุ์ทดแทน เพราะว่าแม่พันธุ์ผมมันยังเหลือน้อย ก็เลยคัดมาทดแทน ในจำนวน อาหารเก้ากระสอบนั้น น้ำหนักถัวเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กิโล นะครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสองห้า กิโลกรัม ถ้าคิดเป็นเงินตัวกลมๆเฉพาะต้นทุนค่าอาหาร ไม่บวกค่าลูกหมูเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อ นะครับ ก็จะตกอยู่ตัวละ ห้าพันสี่ร้อยสิบ บาท นี่คือต้นทุนค่าอาหารนะครับ ก็ไปคำนวณดูเองนะครับว่าจะได้กำไรมากน้อยเพียงใด ครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาชี้แจงมาเล่าสู่ท่านฟังแต่เพียงแค่นี้ ก็มีอะไรก็อย่าลืมติดตาม ต้องขอบพระคุณด้วยนะครับสำหรับคนที่ฟังมาจนตั้งแต่ต้นจนจบ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีมิชัยทุกท่าน สวัสดีครับผม สวัสดีครับ